สวัสดีค่ะ เปิ้ลมาแล้วนะ เปิ้ลมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เปิ้ลมีบ้านพร้อมที่ดินมานำเสนอนะคะ แปลงนี้ที่วันก่อนเปิ้ลมาถ่ายทำให้แล้ว บอกว่าเดี๋ยวจะมาบินโดรนให้ดูนะคะ นี่นะ มาแล้วนะคะ บินโดรนก็จะได้เห็นสภาพของที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้นะคะ ติดแม่น้ำจริงๆนะ แล้วก็อยู่ในชุมชน เราจะเห็นชุมชนอยู่ทางมุมขวาเห็นไหมคะ แล้ว บรรยากาศสวยสดชื่นเขียวขจีนะคะ มีมุมต้นไม้ ต้นใหญ่ๆให้นั่งเล่นมีชิงช้านะคะ สวยมากๆ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านในฝันนะคะสำหรับคนที่อ่าอาจจะเป็นช่วงเกษียณอายุก็ได้นะคะ ที่อยากมีหรือว่าพี่ๆท่านใดที่อยากมีก่อนเกษียณก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเงินอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นแปลงใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเปิ้ลพูดคุมให้หมดเลยนะคะ ถ้าแปลงใหญ่ จะมีเนื้อที่ตามรูปภาพที่เปิ้ลทำกราฟิกไว้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดก็จะเป็น ห้าร้อยหกสิบสอง ตารางวา ก็ประมาณ หนึ่งไร่ หนึ่งงาน หกสิบสอง ตารางวานะคะ แปลงนี้แบ่งเป็นสามล็อกนะคะ ล็อกที่มีบ้านก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วา แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วานะคะ ถ้าจะแบ่งซื้อแปลงที่มีบ้านก็ได้นะคะ ก็ขายที่ราคา หกล้านสามแสนบาทนะคะ ถ้าจะซื้อรวมทั้งหมดที่เราเห็นในกราฟิกนี้นะคะ ก็ สิบสาม ล้านนะคะ ได้ที่ดินหนึ่งไร่กว่าเลยนะคะ แต่ถ้าว่ามีงบจำกัดนะคะ ก็ซื้อแปลงที่มีบ้านก่อนก็ได้นะคะ แปลงที่มีบ้าน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางวานี่ขายที่ราคา หกล้านสามแสนบาทนะคะ ถ้าแปลงที่ดินเปล่าอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วา กับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วา อันนั้นขายล็อกละ สามล้านห้าแสนบาทนะคะ ทั้งหมดนี่ถ้าจะซื้อเหมารวมหมดเลยก็ได้นะคะ ที่ สิบสาม ล้านบาทนะ ก็ถ้าชอบมาดูกัน หรือพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ แต่ว่าอยากทดลองอยู่ก่อนนะคะ อันนี้เปิ้ลประกาศให้ทราบกันทั่วนะคะ ก็คือสามารถขอเข้ามาเช่าเขาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะทดลองนอนสักหนึ่งคืน แล้วก็เออโอเคชอบ ก็ตกลงกันได้นะคะ ซื้อได้เลย แต่สำหรับที่นอนไม่มีนะคะ พี่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าสำหรับที่นอนต้องจะนอนแบบนี้ก็ได้ หรือจะซื้อที่นอนมาก็ได้นะคะ ถ้าจะเช่าเขาอยู่สักหนึ่งเดือนแล้วจะซื้อก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมีลูกค้าโทรมาหาเปิ้ลนะ แล้วเปิ้ลโทรกลับไปพี่เขาไม่รับสายนะคะ เขาสอบถามเปิ้ลมาว่าถ้าขอเช่าก่อนแล้วถ้าชอบจริงๆจะซื้อได้ไหม ก็พอดีพี่เจ้าของปรึกษากันแล้ว แกบอกก็ได้นะคะ ก็แต่ไม่มีที่นอนให้ทางผู้ซื้อที่ต้องการจริงๆก็ซื้อที่นอนมานอนเอานะคะ หรือจะนอนกับพื้นไปก่อนก็ได้ ได้หมดค่ะ ขอให้เข้ามาดูแล้วก็มาคุยกัน ถ้ามาทดลองนอนแล้วรู้สึกว่าโอเคมัน work ชอบมากบรรยากาศแบบนี้อยู่ได้ชอบจริงๆก็ซื้อได้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลถ่ายให้ดูอีกนะคะ บ้านหลังนี้นะ ก็จะมีลักษณะสไตล์บ้าน loft นะคะ มีสองห้องนอน ภายในสองห้องนอนนี้มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำที่นอกบ้านอีกหนึ่งห้อง เดี๋ยวเปิ้ลพาเดินไปทางนี้ ลัดไปทางระเบียงรอบบ้านให้ดูนะคะ ตรงนี้สามารถเสริมครัวได้ ตรงนี้ติดลำห้วยนะคะ เวลาที่มีลำน้ำไหลลงแม่น้ำเพชรเนี่ยค่ะ จะไหลช่องนี้ก็มีนะคะ แต่ตอนนี้แห้ง เพราะว่าทางเขื่อนเขาไม่ได้ปล่อยน้ำมานะคะ ก็แทบจะนานๆถึงจะมีมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ เนี่ยค่ะ พี่แกก็ทำครัวตรงนี้อยู่นะคะ สามารถเสริมครัวมุมนี้ก็ได้ สำหรับตัวระเบียงบ้านเนี่ยเปิ้ลก็บอกเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่าเขาใช้แผ่นไม้เทียมหนาหนึ่งนิ้วนะคะ แข็งแรงค่ะ เปิ้ลเดินแล้วน้ำหนักเปิ้ลเยอะนะ เปิ้ลเดินแล้วยังไม่มีความยวบยาบเลยนะคะ แข็งแรงดี ดูต้นไม้ค่ะ ว้าว มันเป็นแบบธรรมชาติมากๆนะ เป็นต้นไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าต้น ต้นเขาเรียกว่าอะไรอะ กอซอ แถวบ้านเปิ้ลเรียกกอซออะ อ่า แล้วนี่เป็นมุมจัดสวนที่พี่เขาจัดไว้ให้นะคะ ก็จะมีพวกต้นไม้ผลไม้นะคะ ที่เขาลงไว้ให้ นี่เราถ่ายกลับมาท่านี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านแล้วก็มุมนี้จะเป็นลำห้วยที่ติดกับที่ดินนะคะ แปลงมุมเนี่ยที่เปิ้ลเคยบอกอ่ะ มันไม่โดนเบียดค่ะ มันไม่โดนบีบนะ เป็นแปลงมุมอ่ะดีแบบเนี้ย พื้นที่รอบๆเราใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ ซื้อที่ดินซื้อแปลงมุมมาดี นี่วิวระเบียง ติดลำแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ น้ำนี่เล่นได้นะ เมื่อวันซืนนี้ที่เปิ้ลมาถ่ายนะคะ พี่สาวก็ชวนเปิ้ลเล่นน้ำอยู่นะ แต่เปิ้ลเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น แต่น้ำไม่ลึกนะคะ แล้วมีพี่คนหนึ่งนะคะ คอมเมนต์ที่คลิปว่าเวลาหน้าฝนนี่น้ำจะขึ้นมาถึงตัวบ้านไหม ไม่ถึงนะคะ ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว แต่ว่าถ้าช่วงน้ำหลากนี่ก็มาไม่ถึงนะคะ เพราะว่าบ้านสูงกว่าเยอะเลย เดี๋ยวจะมีมุมที่เปิ้ลไปยืนถ่ายที่ช่วงตีนน้ำอะค่ะ ก็จะเห็นเลยว่าสูงกว่าเยอะหลายเมตรเลยนะคะ ความสูงของคุณอาร์ตนี่ร้อยแปดสิบเซนติเมตรนี่ยังมิดหัวคุณอาร์ตเลยนะคะ ช่วงที่ว่าไปยืนตรงใต้ต้นไม้ต้นต้นเนี้ย อ่า ตรงแดดออกๆตรงเนี้ย นั่นแหละ คือขึ้นไม่ถึงอ่ะ มันมีหลายชั้นนะคะ ระดับของที่ดินอ่ะ ที่พี่แกแต่งไว้ให้สวยมากเลยนะ ไม่ค่อยจะมีแปลงไหนนะคะ ที่แต่งบ้านแล้วรู้สึกว่าสวยนะคะ แกลงทั้งไม้มงคลให้ด้วยนะคะ ต้นจิกเศรษฐีก็มีนะคะ ต้นตาลคู่ก็มี เนี่ย มันจะค่อยๆไล่ระดับลงไปนะคะ น้ำไม่ น้ำไม่ขึ้นมาถึงนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย สูงมากดูเนี่ย <laughs> สามชั้นสี่ชั้นนะคะ มาเถอะค่ะ มาดูของจริงด้วย เพราะว่าบางทีดูในกล้องอ่ะ เปิ้ลถ่ายก็พยายามจะถ่ายให้เห็น สามร้อยหกสิบ องศาแหละ แต่มันก็ ไม่เหมือนเรามาดูด้วยตาของเราเองเนาะ น้ำเนี่ยสวยมาก วันซืนนี้พี่สาวถ่ายรูปมาให้เปิ้ลดูตอนที่ป๊าป๊านะคะ เขาลงไปเล่นน้ำนะ เหมือนกับภาพในฝันเลยค่ะ เนี่ยกางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้แน่นอนเนี่ย กลางค่ำกลางคืนหรือว่ามีมุมนั่งเล่นตรงนี้อีก มีแบบปูเสื่อนั่งเล่นก็ได้ ถ้าเราไม่อยากซื้อพวกอุปกรณ์อะไรมากมายเสื่อก็ได้ค่ะ มีต้นกอซอให้เรา ได้นั่งรับลมชมวิว มีร่มไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆก็เยอะ ธรรมชาตินี่สุดยอดค่ะ เปิ้ลชอบมากเลย แต่ไม่มีวาสนาที่จะมีที่ดินแบบนี้กับเขานะคะ คงต้องทำงานเก็บเงินไปอีกนานเลยสำหรับเปิ้ล เพราะว่าอายุก็ยังไม่เยอะด้วยนะคะ <laughs> แล้วมีภาระมีมีลูกด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้มีรายจ่ายเยอะกว่ารายรับนะคะ นี่นะคะ ถ้าสนใจที่ดินว่างเปล่าตรงนี้อีกนะ มีอีกสองแปลงที่เปิ้ลบอกนะคะ เขากำลังจะจัดสวนให้อีกแล้วนะคะ เรามาคุยกันพี่สาวกับป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าใจดีทั้งพี่สาวทั้งป๊าป๊าพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายเลยค่ะ ใจดีทั้งคู่เลย ที่ดินอยู่ตำบลท่าแรงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านคอชะออมอะค่ะ ถ้าเรามาจากกรุงเทพพอดีมีพี่สาวคนหนึ่งเขาโทรมานะคะ สอบถามเขาสนใจ เขาสอบถามว่าจะถ้ามาจากกรุงเทพเข้าเส้นไหนได้บ้าง ถ้ามาจากกรุงเทพเข้าเส้นท่ายางสายสามสายสองสายหนึ่งได้หมดค่ะ แล้วต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ปลูกนี่ก็เป็นผลไม้นะคะ ก็ใช้เวลาอีกสักปีสองปีก็ได้กินผลไม้แล้วค่ะ ก็จะมีต้นพวกเงาะอย่างเงี้ยสตอก็มีนะคะ ต้นมะยมก็มีนะ มีลูกค้าที่ชอบต้นมะยมก็มีนะคะ ก็นี่แหละพี่เจ้าของบ้านแกลงต้นมะยมให้ด้วย มีตาลคู่นะคะ แล้วก็มะม่วงบาวมะม่วงสารยานี่อร่อยมากนะคะ แกบอกเปิ้ลว่าอร่อย แต่เปิ้ลก็ยังไม่เคยกินนะ แกบอกว่าอร่อยมากสารยา แกก็ลงไว้ให้นะคะ เนี่ยอยู่ๆไปนะคะ ก็รอเก็บผลผลิตได้เลยสบายๆ มีคนทำไว้ให้เราแล้ว มีคนปลูกไว้ให้แล้วอะทำสวนไว้ให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วอะเราก็แค่รอผลผลิตอย่างเดียวเอง น้ำท่าก็เอาน้ำตรงนี้มารดผักได้นะคะ ดูดน้ำขึ้นมานะ นี่ทุกวันนี้พี่แกก็ดูดน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีขึ้นมา รดต้นไม้นะคะ ต้นไม้จะงามด้วยเพราะว่าในแม่น้ำมียูเรียนะคะ แหล่งน้ำธรรมชาติจะมียูเรียค่ะ ปลูกต้นไม้นี่ใช้น้ำจากธรรมชาติปลูกอะเหมือนน้ำฝนนะคะ น้ำฝนก็มียูเรียที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะ แทบไม่ต้องใส่ปุ๋ย เวลาต้นไม้ได้น้ำฝนก็จะสดชื่นสดชื่นนะคะ โตไวด้วย เนี่ยเราเราสามารถซื้อไว้ทำธุรกิจต่อยอดก็ได้นะคะ หรือจะอยู่อาศัยก็ได้ ธุรกิจต่อยอดก็คือทำลานกางเต็นท์ ให้คนเช่าเต็นท์นอนนะคะ หรือทำรีสอร์ทริมน้ำราคาประหยัดประหยัดหน่อยก็ได้นะคะ เพิ่มบ้านโดมอีกสักนิดก็ได้นะคะ หลังหนึ่งก็ สองพันแปดร้อย ต่อคืนอย่างเงี้ย ได้อยู่นะคะ เราก็ทำปักหมุดนะคะ ปักหมุดพิกัดสถานที่ท่องเที่ยวเวลาลูกค้ามาก็ให้เช็คอินให้เราจะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตนะคะ ลงโฆษณาหลายๆด้านหน่อยก็สามารถทำต่อยอดธุรกิจได้นะ หรือจะทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ รีสอร์ทริมน้ำจะอยู่อาศัยก็ได้ถ้าว่า แล้วแต่เราเลย ถ้าเรามองถึงอนาคตภายหน้า เราซื้ออยู่ตอนนี้แต่ว่าภายหน้าเราสามารถต่อยอดธุรกิจได้สำหรับที่ดินที่มันมีอนาคตอะค่ะ เขาเรียกที่ดินมีอนาคตที่ดินแบบนี้นะคะ เนี่ย นั่งกินส้มตำแซ่บๆตรงนี้ก็ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตัวบ้านกันบ้างนะคะสำหรับตัวบ้านนี่ก็มีสองห้องนอนสองห้องน้ำ แล้วก็ มีขนาด ตัวบ้านนะคะ ขนาดหกเมตรคูณเก้าเมตรนะคะ มีโรงจอดรถ ห้าเมตรคูณหกเมตรนะคะสำหรับ ห้องน้ำห้องข้างนอกเนี้ย ป๊าป๊าสั่งมาจากโคราชเลยนะคะ เป็นห้องน้ำขอนไม้สวยงามมากๆเลย เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ พอดีพี่สาวแกชอบเที่ยวอ่ะ แกก็ไปเห็นของสวยๆงามๆมา แกก็เอามาจัดแต่งบ้านนะคะ สวยจริงนะ แปลกตาดี แต่ที่อื่นไม่รู้นะ แต่สำหรับที่เนี้ยกับเปิ้ลอ่ะ เพิ่งจะเห็นครั้งแรกนี่แหละ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะคะ ขนาดห้าคูณหกเมตร มีพื้นที่เหลือเฟือจะเพิ่มบ้านอีกก็ได้นะคะ หรือเพิ่มซุ้มนั่งเล่นอีกก็ได้ โอ้โห พื้นที่กว้างขวาง เฉพาะแปลงนี้ก็เกือบครึ่งไร่ไปแล้ว มีพื้นที่ ที่ใช้ ประโยชน์ใช้สอยได้อีกเยอะแยะเลย ข้างๆบ้านรอบๆตัวบ้านนะคะ สำหรับกระจกอันนี้นะคะ กระจกนี่หนาแปดมิลเลย ป๊าใช้ของดีนะคะ แกบอกว่าวัสดุที่ใช้สร้างบ้านในเกรด เอ ทั้งหมดเลย บ้านแข็งแรง ยกพื้นนิดนึง แถมแอร์ให้หนึ่งเครื่อง ทีวีสองเครื่อง แล้วก็ชุดโซฟา แล้วก็ชุดโต๊ะนั่งเล่นรับแขกอย่างเงี้ยค่ะ แกแถมให้ แต่ที่นอนอะถ้าผู้ซื้อต้องเป็นคนซื้อมาเองจะได้เป็นที่นอนใหม่ๆนะคะ ใช้ร่วมกับคนอื่นไม่ดีหรอกนะคะ แล้วสำหรับน้ำนะคะ ใช้น้ำประปาของหมู่บ้านด้วย มีเจ้าหน้าที่มาเก็บถึงบ้านเลย แล้วเขาก็แถมไฟโซลาร์เซลล์ที่รอบๆตัวบ้านอะให้แสงสว่างในยามกลางคืนให้ด้วยนะคะ เขาติดตั้งไว้ให้แล้ว และกล้องวงจรปิดสามตัวนะคะ เดี๋ยวนี้ของกินก็สั่งได้แบบที่เปิ้ลพูดบ่อยๆอะค่ะ ใน Delivery เนี่ย สั่งได้หมด Food Panda ก็สั่งได้ มาส่งถึงบ้านเลยค่ะ นี่เข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะ ดูเราเรานั่งอยู่ภายในตัวบ้านเราจะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเยอะนะคะ มันร่มรื่นอะมันเขียวขจี มันสดชื่นนะคะ อยู่กับต้นไม้เยอะๆเนี่ยมันสดชื่น นี่ก็ห้องนอนนะคะ พี่สาวแกก็นอนนี่แหละค่ะ นอนกับพื้นเนี่ย แกมีรถตู้ด้วย รถตู้นอน จะนอนในรถตู้ก็ได้นะคะสำหรับเจ้าของบ้าน คนชอบเที่ยว มีรถตู้นอน <laughs> เปิ้ลก็อยากมีนะ ความฝันของเปิ้ลเลยอยากมีรถตู้นอน อยากมีรถตู้นอนกับเขาบ้าง แต่ใจไม่ถึงไม่กล้าทำอะไรทั้งหมด <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ สวยนะ เขาจัดแต่งบ้านเก่งอะ เขาต้องมีหัวทางศิลปะนะ คนที่จัดแต่งบ้านได้อะบางคนก็เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะ เกิดมาเพื่อจัดแต่งบ้านนะ แต่สำหรับเปิ้ลเกิดมาเพื่อขายนะคะ ขายบ้าน <laughs> อันนี้พูดเล่นล้อเล่นนะคะ มีมุกบ้างอะไรบ้างนะคะ สนุกสนุกกัน ไปเดี๋ยวไปดูรอบตัวบ้านข้างนอกกันอีกนะคะ ตรงลำห้วยตรงเนี้ยที่เราเห็นข้างๆบ้านนี้นะคะ ก็จะมีต้นหน่อไม้นะ เขาเรียกต้นกอซอ ต้นอะไรอะ ต้นไผ่ อย่างนี้ไหม ก็ตรงเนี้ย บางทีนะคะ มีหน่อไม้ออกด้วยนะ เราก็เก็บกินได้นะคะ <laughs> เออ เปิ้ลก็หยอกนะคะ หยอกผู้ชมนะคะ เป็นของที่ขึ้นเองตามธรรมชาติด้วย เหมาะเหมาะเลยค่ะ หาบ้านที่มีของกินขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยนี่มันหายากจริงๆนะคะ ถ้าเราปลูกเองเราทำเองมันใช้เวลานานอะทุกอย่างมันมีเวลาค่ะ ไปค่ะ เดินไปดูอีกนิดนึง เดี๋ยวเปิ้ลก็จะล่ำลาแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรที่เปิ้ลใส่เอาไว้ให้นะ โทรมาสอบถามได้ หรือนัดเข้าชมบ้าน หรือนัดเข้ามานอนหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นไปโอนกันก็ได้นะคะ เอ๊ไปแล้วค่ะ วันนี้ เปิ้ลบ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตเรื่อยๆ ก็จะลงให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ